รายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนายชวกร นิลทัย ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้าพเจ้ามีการบันทึกข้อมูลครบทั้ง สิบสอง รายการ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนปฏิบัติงานประจำเดือน และแผนการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งมีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของตำบลร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน ให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นำแผนปฏิบัติ และดำเนินการให้เสร็จสิ้นตามแผนที่วางไว้ มีการประเมินสรุปรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าสามารถดำเนินการตามเกณฑ์การให้คะแนนทั้งหมด สิบหก ข้อดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินงานเมื่อเทียบกับเกณฑ์การให้คะแนนสามารถดำเนินการได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ร้อยละของผู้สอบปลายภาคสามารถทำได้ เก้าสิบห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับสามารถคิดได้ แปดสิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกร.ตำบลเกาะแก้วมีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ชั้นเรียนระยะสั้น ช่างทาสีหนึ่งกลุ่ม ช่างเชื่อมหนึ่งกลุ่ม กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำปลาร้าบองจำนวนหนึ่งกลุ่ม หลักสูตรการทำสวิตช์ห่มผ้าจำนวนสามกลุ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวนหนึ่งโครงการ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจำนวนสองโครงการ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนหนึ่งโครงการ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกร.ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชน สาม อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตะกร้าความรู้อยู่ที่ไหนก็อ่านได้ ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านจากเทคโนโลยีเรียนรู้ของผู้ใช้บริการได้แก่ Facebook ไลน์ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายสามารถจัดได้ทั้งหมด ห้า กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนทั้งหมด หก กิจกรรม เช่น ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการและชี้แจงแนวทางการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยสสบจตและดีเจประชาธิปไตยโครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ณ โรงแรมทองทาริน ร่วมโครงการนำเสนอการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูล ระดับองค์กรส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อบต.ตำบลเกาะแก้ว ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย สามารถดำเนินงานได้ทั้งหมด สิบแปด งาน เช่น ร่วมเดินขบวนฉลอง หกสิบห้า ปีสืบสานประเพณีของดีอำเภอสำโรงทาบ และมหัศจรรย์วันกวยโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมประชาสัมพันธ์รณรงค์การเลือกตั้ง ณ ตำบลเกาะแก้ว จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้โค้งน้องนาโมเดล ณ บ้านเกาะแก้วพัฒนา ตำบลเกาะแก้ว เป็นคณะกรรมการคุมสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice Best Practice สื่อการเรียนรู้ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยระบบ Atom Application ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจำนวน หก งาน เช่น งานธุรการ เป็นวิทยากรอบรมโครงการเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพครูในการใช้ Atom Application สกร.อำเภอลำดวน ณ สวนป่ารีสอร์ท จัดโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ณ บ้านเกาะแก้วพัฒนา ตำบลเกาะแก้ว เป็นต้น จบการนำเสนอขอขอบคุณครับ